ช่วงนี้เราเห็น cast นักแสดงเนี่ยออกมาไม่ค่อยตรงตามต้นฉบับเยอะนะฮะ เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันยกใหญ่เลย แต่มันก็มีบางเรื่องนะครับที่ cast ตัวละครออกมาไม่ได้ตรงตามต้นฉบับ แต่คนดูชอบครับ วันนี้เราจะหยิบเรื่องนี้มาคุยกันเนี่ยแหละครับ JZB Studio Presents ไม่ตรงปกแต่ตรงใจคนดูฮิวจ์แจ็คแมนครับ คือนักแสดงที่ถูกเลือกให้มาเล่นเป็นวูล์ฟเวอรีนในหนัง X-Men ครับ ที่กำกับโดยไบรอันซิงเกอร์ย้อนไปตอนที่มีการประกาศนะครับว่าฮิวจะมารับบทเป็นโลแกน ก็มีแฟน comic จำนวนไม่น้อยครับ ที่รู้สึกไม่พอใจกับการ cast ครั้งนี้ฮะ เพราะตัวฮิวเนี่ยไม่ได้มีลักษณะตรงกับตัววูล์ฟเวอรีนใน comic ฮิวแกสูงเกือบ 190 เลยครับ แต่ว่าโลแกนใน comic เนี่ยมีความสูงอยู่ที่ 160 เองครับ จริงๆไบรอันซิงเกอร์เนี่ยแกไม่ได้มีความตั้งใจที่จะหานักแสดงให้มันมีลักษณะตรงกับใน comic อยู่แล้วนะ ก่อนที่ฮิวจะได้รับบทนี้เนี่ยมันก็มีนักแสดงตัวเลือกอื่นที่แกเล็งไว้ถึง 10 กว่าคนเลยนะ ซึ่งไอ้10 กว่าคนที่แกเล็งไว้เนี่ยมีความสูงอยู่ที่ 180 up แม้ฮิวจะสูงกว่าต้นฉบับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแกสามารถทำให้ใครหลายคนนะฮะหลงรักบทวูล์ฟเวอรีนที่แกแสดงครับ และบทนี้ยังถือเป็นบทที่กลายเป็น iconic ของตัวแกอีกด้วย หากใครที่เป็นแฟนสไปเดอร์แมนตัวยงนะฮะ จะทราบกันดีว่าไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ย มันจะพูดมากชอบปั่นประสาทเหล่าวายร้าย ซึ่งไอ้ลักษณะนิสัยนี้ของสไปเดอร์แมนนะครับ มันไม่ได้ถูกนำมาใช้ในตอนที่โทบี้แม็กไกวเป็นสไปเดอร์แมนเลยครับ คือแกเป็นสไปเดอร์แมนที่ฉีกจาก comic อย่างมากเลยนะฮะปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยมีอายุอยู่ที่ 17 ปีนะครับ แต่โทบี้แม็กไกวเนี่ยอายุ 27 แล้วนะครับ คือแกมาเนียนเล่นเป็นเด็กนั่นแหละ ผู้กำกับแซมไรมี่เนี่ยก็อินดี้จัดฮะ ตั้งแต่ให้สไปเดอร์แมนเนี่ยพ่นใยจากมือได้เองครับ ดีที่ไม่พ่นทางตูดได้ เป็นสไปเดอร์แมนที่ค่อนข้างเครียดนะครับ ชีวิตอมทุกข์ชอบทำหน้าเวทนาไทยตั้งชื่อไทยนะผมตั้งให้แบบนี้เลย ไอแมงมุมเจียมเจียมกับชีวิตอันบัดซบ อารมณ์ขันของตัวสไปเดอร์แมนเวอร์ชันโทบี้เนี่ยแทบจะไม่มีนะฮะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นอารมณ์ตลกแบบจังหวะมากกว่า แม้ว่ามันจะไม่เหมือนใน comic ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงเนี่ยเวอร์ชันโทบี้แม็กไกวเนี่ยมันถือว่าเป็นสไปเดอร์แมนที่ค่อนข้าง real เลยนะฮะ และสไปเดอร์แมนโทบี้มันก็มีฉากที่น่าจดจำหลายฉากเลยนะ คือตัดในเรื่องมีมออกไปนะ ไอฉากหยุดรถไฟภาค 2 เนี่ยคือ the best ที่สุดของผมเลยนะ และก็มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ชื่นชอบสไปเดอร์แมนฉบับโทบี้แม็กไกวนะครับ และก็ยังคงยกให้โทบี้แม็กไกวเนี่ยคือสไปเดอร์แมนที่ดีที่สุดอีกด้วย นักแสดงที่เล่นเป็น 007 นะครับ มันมีหลายคนมากเลยที่ไม่ได้ตรงปกตามนิยายของเอียนเฟลมิงนะฮะ แต่ผมจะยกมาพูดแค่ไม่กี่คนแล้วกันนะครับ เช่น 007 คนแรกที่แสดงโดยชอนคอนเนรีครับ ตอนที่ค่ายหนังอีออนนะครับบอกเอียนเฟลมิงว่าชอนคอนเนรีเนี่ยจะมาเป็น 007 คนแรกนะ เอียนเฟลมิงถึงกับส่ายหัว say what is this shit เพราะพี่ชอนเนี่ยแกไม่ได้มีรูปร่างคล้ายกับในนิยายเลยครับ ในนิยายเนี่ย 007 จะเป็นคนที่ผิวขาวตาสีฟ้านะครับแม้ชอนจะมีหน้าตาที่หล่อแต่สีผิวของเขาเป็นสีผิวแทนสีผมและตาครับออกไปทางสีน้ำตาลและที่สำคัญฮะแกตัวใหญ่กว่าในนิยายไปเยอะมากไอ้จุดนี้เนี่ยเอียนเฟลมิงถึงกับบ่นค่ายหนังเลยนะครับว่ามึงเอานักกล้ามที่ไหนมาเล่นเนี่ยแม้ว่าชอนจะไม่ตรงปกตามนิยายนะครับแต่ในวันที่หนังเข้าฉายเนี่ยคนดูหลายต่อหลายคนเนี่ยชื่นชอบเขาอย่างมากครับในการเล่นเป็น 007 รวมไปถึงเอียนเฟลมิงนะครับที่ตอนแรกเนี่ยไม่ชอบอย่างแรงฮะไปไปมามาพี่แกดันชอบซะงั้นถึงขั้นที่ว่านิยายเล่มต่อไปของแกเนี่ยแกเขียนรูปร่างลักษณะของ 007 ให้คล้ายกับชอนคอนเนรี่มากขึ้นอีกด้วยครับ 007 อีกคนนึงครับที่เราจะหยิบมาพูดนะครับก็คือแดเนียลเครกฮะในนิยายเนี่ยบรรยายรูปร่างของ 007 ไว้อย่างชัดเจนด้วยนะว่าเป็นคนที่หล่อเจ้าเสน่ห์ฮะแต่แดเนียลเครกเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยถ้าเอียนเฟลมิงยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแกคงไม่พอใจอย่างแรงครับแต่เครกเนี่ยแกมาถูกจังหวะครับแกมาในช่วงที่คนไม่ได้นิยม 007 ต้องหล่อเจ้าเสน่ห์แล้วก็เลยกลายเป็น 007 ที่ประสบความสำเร็จได้พูดถึง 007 แล้วขอนิดนึงนะกรณีของแดเนียลเครกเนี่ยทำให้ผมนึกถึงทิโมธีเลยนะทิโมธีเนี่ยเขาเป็น 007 ต่อจากโรเจอร์มัวร์เป็นสไตล์แบบเดียวกับแดเนียลเครกเหมือนกันเพ้อๆจะโหดกว่าฉบับแดเนียลเครกอีกเสียดายครับที่แกไม่ได้รับความนิยมเท่าแดเนียลเครกนะครับคือแกเป็น 007 เร็วเกินไปอ่ะมาเป็นต่อจากโรเจอร์มัวร์ทันทีนะฮะซึ่งตอนนั้นคนก็ยังติดภาพโรเจอร์มัวร์อยู่ยังติดภาพ 007 ที่ต้องเป็นคนหล่อเจ้าเสน่ห์พอมาเปลี่ยนแบบสายฟ้าแลบเป็นคนโหดดุดันเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้รับความนิยมเลยเรื่องที่จะพูดต่อไปเนี่ยก็คือเพอร์ซี่แจ็กสันครับถ้าใครที่อ่านนิยายแล้วได้ดูหนังเรื่องนี้จะเข้าใจเลยนะครับว่าฉบับหนังเนี่ยมัน cast นักแสดงอายุเกินไปมากพอสมควรนะฮะแต่นักแสดงที่เขาเอามาเล่นเนี่ยต้องชมเลยนะว่าคุณภาพทั้งนั้นเลยนะฮะหน้าตาก็สวยหล่อด้วยนะครับยิ่งเฉพาะตัวแอนนาเบธเชสนะครับไหนจะได้ชอนบีนนะมาเล่นเป็นเทพซูดอีกแม้ว่าบทหนังมันจะไม่ตรงใจคนอ่านนิยายทุกคนนะแต่เรื่อง cast นักแสดงนะครับเป็นสิ่งที่ทีมสร้างทำออกมาได้ยอดเยี่ยมจริงๆฮะ Interview with the Vampire ครับเป็นหนังที่สร้างและดัดแปลงจากนิยายนะครับและทอมครูซก็รับบทเป็นแวมไพร์ในเรื่องทอมแกได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากครับในการแสดงเป็นแวมไพร์เรื่องนี้แต่คุณผู้ชมครับเจ้าของนิยายเนี่ยไม่ได้ชอบทอมครูซเลยนะฮะและมองว่าทอมครูซเนี่ยไม่ได้ตรงปกตามนิยายที่แต่งไว้เลยย้อนไปในวันที่มีการประกาศนักแสดงนะครับเจ้าของนิยายเนี่ยถึงกับส่ายหัวรับไม่ได้เลยนะครับและตอนนั้นก็มีแฟนๆจำนวนไม่น้อยครับที่สนับสนุนคนแต่งฮะส่งจดหมายไปหาค่ายหนังสมัยนั้นยังไม่มีโซเชียลนะคือขอให้ค่ายเนี่ยถอนทอมครูซออกจากโปรเจกต์เรื่องนี้ครับแต่ค่ายกับผู้กำกับเขาดื้อไงยังไงก็ต้องเป็นทอมรับบทนำเพราะกูจ่ายเงินจ้างไปแล้วแต่ท้ายที่สุดกระแสแอนตี้ก็เงียบลงครับและเปลี่ยนกลายเป็นคำชมแทนหลังจากที่หนังเข้าฉายครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่า Justice League ของแซ็ก สไนเดอร์นะฮะมัน cast ไม่ตรงปกกันเยอะมากเลยนะครับแต่ผมจะขอยกมาพูดแค่หนึ่งคนแล้วกันนะครับนั่นก็คือเกากระดอดในบท Wonder Woman ครับไดอาน่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนอเมริกันเหมือนกันนะคือจริงๆเธอเป็นคนอเมซอนนั่นแหละนะฮะไม่ใช่กาแฟใน comic เนี่ยมีการบรรยายตัวไดอาน่าไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเธอเป็นฮีโร่ที่เป็นตัวแทนสัญลักษณ์สำหรับวัฒนธรรมอเมริกันซึ่งจริงๆมันก็ควรจะเอานักแสดงอเมริกันมาเล่นเหมือนกันเพราะว่าในเวอร์ชั่นก่อนเจ้าของบท Wonder Woman เนี่ยมันคือลินดาคาร์เตอร์แล้วลินดาคาร์เตอร์เขาเป็นนักแสดงอเมริกันนะฮะแต่ของแซ็ก สไนเดอร์นะครับใช้นักแสดงอิสราเอลเล่นครับย้อนไปในวันที่แซ็กเนี่ยเขาประกาศว่าเกากระดอดจะมาเล่นเป็น Wonder Woman ใน แบทแมนปะทะซูเปอร์แมนนะครับเกากระดอดก็โดนโจมตีอย่างหนักเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญชาตินะครับว่าเธอเป็นอิสราเอลมาเล่นบทคนอเมริกันได้ยังไงไหนจะเป็นเรื่องรูปลักษณ์นะครับที่ผอมแห้งไม่ได้ใกล้เคียงกับใน comic เลยแต่พอถึงวันที่แบทแมนปะทะซูเปอร์แมนเข้าฉายจริงครับ Wonder Woman ที่แสดงโดยเกากระดอดครับโคตรแย่งซีนฮะตูดูดูทุมทุมทุมตูดุมตูดูดูดุมตูดูดูดุมทุมทุมตูดุมแวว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 ฉากนี้โคตรอยากใส่เพลงเลยแต่มันติดลิขสิทธิ์นะฮะโผล่มาทีนี่อย่างเท่อะแบทแมนกับซูเปอร์แมนนี่ชิดซ้ายเลยจากนักแสดงนะครับที่เคยโดนว่าไม่ตรงปกไม่เหมาะสมนะครับคุณเชื่อไหมว่าทุกวันนี้เนี่ยมีหลายคนมากนะครับรู้สึกเสียดายอยากให้กาวกระดอดมาเล่นเป็น Wonder Woman อีกครั้งนะครับไม่รู้ว่าบท Wonder Woman ที่แสดงโดยกาวกระดอดเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะจะถูกลอยแพเหมือนคนอื่นๆไหมเพราะว่าตาเจมกันเนี่ยแกเล่น reset ทุกอย่างเลยฮะมันเศร้าอ่ะกูเสียดาย cast ของแซ็ก สไนเดอร์คนสุดท้ายของเรานะครับที่ผมยกมาพูดนะคีอานูรีฟครับกับบทมือปราบสัมภเวสีจอห์นคอนสแตนตินทั้งผู้กำกับและคีอานูนะครับเห็นพ้องกันแต่แรกอยู่แล้วครับว่าจะไม่ทำตัวจอห์นคอนสแตนตินนะครับให้เหมือนใน comic ครับจอห์นคอนสแตนตินเป็นคนอังกฤษที่มีผมสีทองสวมชุดสีกากีครับมีนิสัยกวนบาทาจอมเจ้าเล่ห์หญิงก็ได้ชายก็ดีพี่แกเอาหมดครับคุณคิดดูแล้วกันพี่แกเคยคบกับคิงชาร์กด้วยซึ่งจอห์นคอนสแตนตินที่เป็นคีอานูรีฟแสดงนะครับก็ฉีกไปจาก comic เยอะพอสมควรเลยครับของคีอานูเนี่ยจอห์นแกไม่ได้เป็นคนอังกฤษที่พูดสำเนียงอังกฤษนะฮะแต่เป็นคนอเมริกาที่พูดสำเนียงอเมริกันครับมีผมสีดำสวมชุดสูทดำนะครับจะไม่ได้เจ้าเล่ห์หรือเหลี่ยมจัดเหมือนใน comic นะครับที่มีเหมือนตรงกับ comic ก็คือเป็นคนติดบุหรี่ครับแม้ว่าจอห์นคอนสแตนตินของคีอานูรีฟนะครับจะไม่ตรงกับ comic นะฮะแต่มันก็ตรงใจคนดูไม่น้อยพอสมควรเลยนะครับเพราะมีหลายคนมากที่ชื่นชอบคีอานูรีฟในบทจอห์นคอนสแตนตินนะครับก็พี่แกเล่นออกมาเท่ซะขนาดนั้นมันตลกตรงไหนรู้ไหมครับคือหลายปีต่อมาเนี่ยมันมีซีรีส์จอห์นคอนสแตนตินออกมาคือถอดแบบออกมาจาก comic หมดเลยครับแต่มันก็มีบางคนครับที่เขาไม่เคยอ่าน comic นะฮะแล้วมาดูซีรีส์จอห์นคอนสแตนตินเนี่ยบอกว่าเวอร์ชันคีอานูรีฟเนี่ยทำออกมาดีกว่า ทั้งที่เวอร์ชันซีรีส์นี่คือตรงปกสุดๆแล้วนะฮะก็ไม่ว่ากันเนาะความชอบคนเรามันไม่เหมือนกันเวลาเราเห็นนักแสดงในบทนั้นจากภาพนิ่งหรือตัวอย่างนะครับผมว่านะอย่าเพิ่งไปรีบตัดสินเลยว่ามันจะออกมาไม่ดีนะฮะผมก็ยอมรับนะว่าเมื่อก่อนผมก็สันดานเสียนะฮะไปตัดสินภาพนิ่งหรือตัวอย่างว่าเฮ้ยแม่งต้องออกมาเจ๊งแน่ๆแต่พอดูจริงเฮ้ยมันดีเกินคาดเลยนะผมว่าการที่เราไปตัดสินว่ามันแย่ทั้งที่เรายังไม่ได้ดูหนังจริงเนี่ยมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เลยนะครับเว้นแต่ว่ามันเป็นกรณีที่ cast ออกมาแล้วมันยัดเยียดจริงๆบริบทมันไม่ถูกต้องอันนั้นก็ค่อยว่าไปอีกอย่างทุก cast ของนักแสดงเนี่ยมันไม่ได้สามารถทำให้ทุกคนชอบได้หมดนะครับถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบ cast นี้เลยก็แค่ไม่ต้องไปดูนะครับเพราะว่าหนังเนี่ยเขาไม่ได้ทำออกมาเพื่อบังคับให้คุณไปดูเขาทำออกมาเพื่อให้คุณเลือกที่จะซื้อเข้าไปดูมันครับเหมือนเดิมเลยครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JCB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again.